สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ARMCINEMA ขอต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งครับกับในช่วง REACTION ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมา REACTION กับหนังไทยโหคิดถึง REACTION ตัวอย่างหนังไทยมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้ว วันนี้ครับผมก็จะมา REACTION ตัวอย่างหนังใหม่เรื่องส้มป่อย มาในรูปแบบของ Teaser Trailer ก่อนนะครับผมยังไม่ใช่ Official Trailer ตัวอย่างเต็มนะครับผมส้มป่อยเนี่ยนะครับก็เป็นผลงานหนังไทยเรื่องล่าสุดจาก M Pictures นะครับผมทีมสร้างของเรื่องนี้นั่นก็คือค่ายก้องเกียรติโปรดักชั่นนะครับผมนักแสดงนำของเรื่องนี้นะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าทุกคนตั้งตารอคอยอย่างแน่นอน เพราะไม่คิดว่าจะมาแสดงหนังนั่นก็คือพี่น้ำตาลพิจักขณาครับผมโอ้โหระดับนางเอกจากช่องสามโอ้โหบอกได้เลยว่าแค่พูดชื่อนักแสดงนี่ก็ถือว่าน่าติดตามแล้วใช่ไหมครับจาก mood and tone โปสเตอร์ที่เขาโปรโมทเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะว่าเรื่องราว mood and tone เนี่ยมันจะเกิดขึ้นณที่ไหน ก็เกิดขึ้นของภาคเหนือนี่แหละตั้งฉายาให้เลยหนังไทยภาคเหนือล้านนานะครับผมก็ไปดู teaser กันก่อนแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยครับผมโหเปิดตัว
กูฝากปืนกำมา มึงไอ้หัวป้ามึงกะ
เธอคนเนี้ยเป็นคนมักลาบ
ชอบลาบ
มักเมา มักรั่ว
ที่ลุงหูจักมึงกะน้องนี่เด็ดสุดในหมู่บ้านนี่เหรอนะเนี่ย
แต่ที่มักที่สุด
รอ
โอ้โห
อ้าวจือแหวนเปิ้ลเป็นคนกรุงเทพ
เจอแหวนเป็นคนกรุงเทพ
หัวกรุงเทพอีกเหรอ
เจ้า
มันมีเหรอ
ฮะบ่มีผัวกรุงเทพกับเจ้า
ผัวมาได้ก็บ่มีมึงต้องไปนุ่งผ้าเมืองสิ้นเมืองมาสามเดือน
นุ่งสิ้นสามเดือนเพื่อที่จะได้พบผู้ชาย
ปอยเจ้า เจ้าของกะแต่งเนื้อแต่งตัวมึงเป็นผีบ้ากะ
<laughs>
ไอ้แวนเขาชอบความเป็นเหนือ ความเป็นสาวเหนือ สาวเหนือแบบ original นะ ต้องคูดความเป็นไม่มีล้านนา เอาออกมาคือใด
ส้มน้องส้มมึงทำไมเป็นเต่าเสนาเปิ่นแล้วมึงก็ห้องอ้อยดังๆจะอีก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันต้องฮ้องจากอีมึงอ้าวอินเตอร์หน่อยเป็นฝรั่งอย่า
แต่ของชอบต้องเป็นเมืองนะบะ
อันนี้มันต้องเป็นแบบสาวเหนือเนิบเนิบจ้าจ้า
โอ๊ย
เป็นไรป่ะครับ
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย อยากมีแฟนแล้วสักที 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 อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี
เฮ้ยภาพสวยนะว่าไม่ได้นะ
อยากมีแฟนแล้วสักที อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี
ส้มป่อย
ที่บ้านส้มป่อย มีที่นาติดดอยเต็นะเจ้า
นาติดดอย ที่มึงจ้างไปขุดเงางูสิงมาแกงนะก้า
ส้มป่อยกินงูสิงด้วยเหรอครับ
<laughs> ก็ไม่คิดว่าพี่น้ำตาลจะหลุดโลกตลกฮาได้ขนาดนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ teaser ส้มป่อยนะครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยแต่รู้สึกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันต้องครื้นเครงแน่นอนเพราะด้วยความที่ mood and tone เนี่ยมันเกิดขึ้นในแถวของภาคเหนือนะครับผมซึ่งในหนังเนี่ยมันก็ยังไม่ได้บอกนะว่าแถวของจังหวัดไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้ามองโดยรวมของ teaser เนี่ยนะครับการแสดงของพี่น้ำตาลในเรื่องนี้รู้สึกได้เลยว่า ดีดีมากดีจะเกินไปด้วย ทั้งฮาทั้งหลุดโลกโอ้โหเต็มไปหมดและที่สำคัญครับพี่น้ำตาลเนี่ยได้ประกบคู่กับพี่สไปร์บาบาบีบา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  ก็คาดไม่ถึงเช่นกันนะครับว่าจะได้มาร่วมแสดงด้วยแถมได้ร่วมแสดงประกบกับพี่น้ำตาลนางเอกช่องสามอีกด้วยโอ้โหคาดหวังความตลกจากพี่สไปร์เลยคาดหวังจากความตลกของพี่น้ำตาลนะครับผมผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายมุกฮาๆที่เราจะได้เห็นจากการแสดงของพี่น้ำตาลอีกเยอะครับอีกเยอะอีกเยอะแน่นอนนะครับผมส่วนดาราคนอื่นในเรื่องนี้เนี่ยผมก็พูดตามตรงว่าผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งเลยน่าจะเป็นดาราใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมจากที่ดู teaser ดูๆมาทั้งหมดเนี่ยก็มันก็เห็นบ่งบอกชัดเจนนะว่าตัวละครของพี่น้ำตาลในเรื่องนี้เนี่ยแกเป็นคนรั่วหลุดโลกบ้าๆบอๆเรียกได้ว่าเป็นสาวแก่นนั่นแหละแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ตัวพี่น้ำตาลในเรื่องนี้เนี่ยต้องการมากๆนั่นก็คือ การมีแฟนจนได้ไปพบกับตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพี่แวนนะครับผมเป็นคนกรุงเทพตัวพี่น้ำตาลเนี่ยจะต้องพยายามจีบหนุ่มกรุงเทพมาเป็นแฟนให้ได้โดยมีอุปสรรคคือสาวชาวเหนือที่เราได้เห็นใน teaser ไปซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นใครนะโดยมีพี่สไปร์บาบาบิเป็นผู้ช่วยแล้วก็มีอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนนางเอกนะครับผมจากที่ดูเนื้อเรื่องใน teaser นี้นะครับก็คงเป็นประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมส่วนเรื่องราวหลังจากนี้นะครับก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปใน Official Trailer จากส้มป่อยนะครับผมนี่ขนาด teaser นะครับเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่าหนังนี้เนี่ย จะน่าฮักและตลกแน่นอนนะครับผม สี่ พฤศจิกายนนี้รอติดตามกันให้ดีครับใครที่เป็น เอฟ ซี พี่สไปร์บาบาบีหรือเป็น เอฟ ซี พี่น้ำตาลพี่จักรคณานะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ และผมบอกได้เลยว่าเพลงประกอบของหนังเรื่องนี้เนี่ยเพราะมาก ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับส้มป่อยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อน พบกันใหม่มื้อหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า
สักทีแล้วแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี